สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนกลับมาพบกับครูอีกแล้วนะคะในวิชาคณิตศาสตร์สำหรับวันนี้นะคะครูมีปัญหาให้เด็กๆช่วยครูแก้หน่อยค่ะเมื่อเช้านี้แม่บอกว่าให้ครูเนี่ยเอาน้ำตาลทรายสองกิโลกรัมไปแบ่งใส่กระปุกห้ากระปุกค่ะให้ได้เท่าๆกันเด็กๆคะน้ำตาลทรายมีแค่สองกิโลกรัมครูต้องการแบ่งห้ากระปุกกระปุกละต้องเท่ากันด้วยนะคะแม่บอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปตั้งขายเพราะแยกขายค่ะครูจะต้องทำยังไงถึงจะรู้ว่าแต่ละกระปุกเนี่ยต้องหนักเท่าไหร่ เอ๊ะการแบ่งเท่าๆกันก็คือการอะไรคะเด็กๆก็คือการหารใช่ไหมคะลองดูนะคะว่าครูเนี่ยน่าจะคิดถูกไหม มีน้ำตาลทรายสองกิโลกรัมมีน้ำตาลทรายสองกิโลกรัมนำไปแบ่งใส่กระปุกห้ากระปุกครูก็เอาสองหารห้าแบบนี้ว่าได้เท่ากับเท่าไหร่ เด็กๆคะนักเรียนคิดว่าถูกไหมคะ บางคนบอกว่าทำไมการหารถึงตัวเลขน้อยเป็นตัวตั้งที่เคยเรียนมาเนี่ยตัวเลขมากเป็นตัวตั้งทั้งนั้นเลย วันนี้ครูจะแบ่งน้ำตาลทรายสองกิโลกรัมนะคะเราจะแบ่งอะไรตัวนั้นต้องเป็นตัวตั้งครูก็เอาสองเป็นตัวตั้งหารด้วยห้าค่ะ หาคำตอบออกมาแล้วครูก็จะได้ว่ากระปุกหนึ่งกระปุกมีน้ำตาลทรายหนักเท่าไหร่ เราลองมาช่วยกันหาดูนะคะครูจะใช้ความรู้เรื่องการหารทศนิยมค่ะมาช่วยบางคนบอกครูคะโจทย์ข้อนี้ไม่เห็นมีทศนิยมเลยครูจะเอาการหารทศนิยมมาช่วยได้ยังไงเดี๋ยวดูกันค่ะสองหารห้าเท่ากับเท่าไหร่เครื่องหมายหารเราจะเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายอะไรคะ เศษส่วนค่ะก็เอาสอง ส่วนด้วยห้าแบบนี้ อ้าวจำได้ไหมคะถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำจำนวนเต็มนี้ให้เป็นทศนิยมเราสามารถทำได้โดยการใส่จุดอะไรคะ จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ใส่ศูนย์กี่ตัวก็ได้ยังมีค่าเท่าเดิมข้อนี้ครูจะใส่จุดสามศูนย์ศูนย์ศูนย์สามตัวแบบนี้นะคะ สองกับ สองจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ มีค่าเท่าเดิมไหมคะเด็กๆมีค่าเท่าเดิมยังไงก็เป็นน้ำตาลทรายสองกิโลกรัมเหมือนเดิมค่ะแค่เราเติมจุดเข้าไปแค่นั้นหลังจากนั้นนี่เห็นไหมคะคล้ายๆโจทย์การหารทศนิยมที่เราเคยเรียนมาแล้วเราก็เอาตัวล่างขึ้นไปหารได้เลยเพราะเราสามารถท่องสูตรคูณแม่ห้าได้ช่วยกันหารตัดทอนนะคะห้า หนึ่ง ห้า ห้าหารสองได้ไหมคะ หารไม่ได้ใส่ศูนย์ถึงจุดใส่จุดเหลือเศษ สองค่ะอ้าวห้าเท่าไหร่ได้ยี่สิบคะ ห้า สี่ ยี่สิบ ห้า สี่ ยี่สิบ พอดีได้เลยค่ะ ไม่มีแล้วค่ะ ไม่มีเศษแล้ว ดังนั้นศูนย์ตัวหลังไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ปล่อยมันทิ้งไปได้เลย ดังนั้นก็จะได้ ศูนย์จุดสี่ เป็นคำตอบที่น่าจะใช่ไหมนะ มีน้ำตาลทราย สอง กิโลกรัม แบ่งใส่กระปุก กระปุกละ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสี่ นี้ก็คือ สี่ ขีดค่ะ สี่ ขีดจะได้ ห้า กระปุกเท่าเท่ากัน ห้า กระปุกเท่าเท่ากัน สี่ ขีด สี่ ขีด ห้า กระปุกเท่าเท่ากัน เด็กๆลองคิดตามนะคะ กระปุกแรก อ่า ครูว่ามี สี่ ขีดค่ะ กระปุกที่สองก็ใส่อีก สี่ ขีด กระปุกที่สามก็ สี่ ขีด มีทั้งหมด ห้า กระปุกใช่ไหมคะ กระปุกละ สี่ ขีดหมดเลย อ่า นี่ค่ะ สี่ ขีด สี่ ขีดก็เป็นทั้งหมดกี่ขีดคะ ยี่สิบ ขีด เราเคยเรียนกันมาแล้วตอนป สี่ ยี่สิบ ขีดคือกี่กิโลกรัมคะ คือ สอง กิโลกรัม แสดงว่าครูคิดถูกค่ะเด็กๆ ดังนั้นเราใช้วิธีการหารโดยใช้ความรู้เรื่องการหารทศนิยมมาช่วยแบ่งน้ำตาลทรายเนี่ย ครูครูไม่โดนแม่เอ็ดแล้ว ข้อนี้ตอบ ศูนย์จุดสี่ นั่นเองค่ะ นี่แหละค่ะ คณิตศาสตร์ในชีวิตประจำวันของเราเห็นไหมคะ มีความสำคัญนะคะ การหารทศนิยมสามารถไปหารจำนวนเต็มและจำนวนเต็มทำให้เกิดเป็นทศนิยมได้ค่ะนักเรียนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูโจทย์ข้อต่อไปกันนะคะ มาดูโจทย์ข้อนี้กันค่ะ เขาบอกว่าให้เอา สามสิบสาม ไปหารด้วย แปด ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ นำ สามสิบสาม หาร แปด ทำให้เป็นเศษส่วนให้เรียบร้อย หลังจากนั้นพิจารณาดูค่ะว่าเอา แปด ไปหาร สามสิบสาม แล้วเหลือเศษไหมคะ แปด สี่ สามสิบสอง เหลือเศษค่ะ ดังนั้นเราใส่อะไรก่อนเลยคะ ใส่จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ใส่ไปสามตัวค่ะ ใส่เยอะ เอ่อ ก็ไม่เป็นไรเอาไว้ก่อนเนาะ เหลือเศษเท่าไหร่ก็ค่อยเขียนไปด้านหลังนะคะ อ่า มาดูค่ะ เอา แปด ขึ้นไปหาร สามสิบสามจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ได้เลยค่ะ ช่วยกันนะคะ แปด หนึ่ง แปด แปด เท่าไหร่ได้ สามสิบสาม แปด สี่ สามสิบสอง เหลือเศษ หนึ่ง ค่ะ ถึงจุดใส่จุด แปด เท่าไหร่ได้ สิบ คะ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก เกินใช่ไหมคะ ได้ หนึ่ง ครั้ง แปด หนึ่ง แปด เก้า สิบ เหลือเศษ สอง เขียนเศษไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ เราเติมศูนย์ไปเรียบร้อยแล้ว เราก็จะสามารถเขียนเศษไปง่ายๆ อ่า ต่อไปเอา แปด ไปหาร ยี่สิบ ค่ะ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก ได้สองครั้งค่ะ สิบหก ต้องการ ยี่สิบ ก็เหลือเศษ สี่ ค่ะ แปด เท่าไหร่ได้ สี่สิบ คะ แปด ห้า สี่สิบ นี่พอดีได้เลยค่ะไม่ต้องเติมศูนย์แล้วค่ะได้คำตอบเลยข้อนี้ได้ สี่จุดหนึ่งสองห้า มาตรวจสอบความสมเหตุสมผลกันค่ะ สามสิบสามหารแปด แปด สี่ สามสิบสองต้องได้สี่กว่าๆเพราะเหลือเศษใช่ไหมคะแปด สี่ สามสิบสองเหลือเศษหนึ่งบางคนถ้าเกิดไม่ได้เรียนเรื่องทศนิยมมาเขาก็จะใส่ว่า สี่จุดหนึ่ง ซึ่งผิดเห็นไหมคะคำตอบที่ได้แท้จริงแล้วคือ สี่จุดหนึ่งสองห้า ค่ะอ่าข้อนี้ได้ สี่จุดหนึ่งสองห้า ก็เขียนเป็นเลขไทยลงไปนะคะแค่นี้เองค่ะเรื่องการหารทศนิยมโดยที่เราหารจำนวนเต็มแต่เหลือเศษเราก็จะได้คำตอบเป็นทศนิยมแบบที่นักเรียนเนี่ยเวลากดเครื่องคิดเลขแล้วนักเรียนก็ได้จุดเยอะๆนั่นแหละค่ะนี่แหละค่ะวิธีการคิดที่มาของการที่ได้คำตอบเป็นทศนิยมค่ะอ่าถ้านักเรียนเข้าใจบทเรียนแล้วนักเรียนรีบทำแบบฝึกหัดแล้วถ่ายรูปส่งครูนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ